8 บุคคลที่ยอมเสียสละชีวิตเพื่อคนอื่นแบบโคตรจะคุณค่าเลยนะในเรื่อง Attack on Titan จะมีใครกันบ้างมีคนที่คุณชื่นชอบหรือไม่ไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan ทั้งหลายเลยสำหรับคลิปวันนี้จะเป็นการนำเสนอนะครับสำหรับ 8 ตัวละครที่เสียสละชีวิตตนเองเพื่อคนอื่นนะครับในเรื่อง Attack on Titan จะมีคนนะครับที่คุณชื่นชอบหรือไม่และย้ำก่อนแล้วกันนะครับว่าในคลิปนี้มีสปอยเนื้อหาส่วนมังงะเนาะหากใครนะครับชอบในการรับชมแค่อนิเมะก็สามารถปิดคลิปนี้ไปได้เลยโอเคเพื่อไม่เสียเวลาถ้าอย่างนั้นเราไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าเริ่มต้นที่คนแรกสำหรับเออร์วินโดยเขานั้นอาจจะเป็นปีศาจร้ายนะครับของใครต่อใครหลายต่อหลายคนแต่สิ่งที่เขาทำทั้งหมดนี้เพื่อต้องการให้มนุษยชาตินั้นยังสามารถอยู่รอดได้ด้วยเหตุการณ์ที่เขานั้นเสียสละชีวิตของตนเองเพื่อช่วยเหลือคนอื่นก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับกับการที่เขานั้นเป็นผู้นำของหน่วยสำรวจในการต่อกรกับไททันสัตว์ป่านะครับเพื่อเป็นเหยื่อล่อให้กับรีไวล์นั้นสามารถอ้อมเข้าไปเพื่อจัดการไททันสัตว์ป่าให้ได้ซึ่งจริงๆแล้วนะครับถามว่าคนอื่นเสียสละไหมแน่นอนคนอื่นก็เสียสละด้วยเช่นกันแต่จริงๆแล้วนะครับตามยศของเออร์วินแล้วเออร์วินไม่จำเป็นเลยนะที่จะต้องไปร่วมนะครับในการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยคืออยู่ข้างหลังและเป็นคนสั่งการก็ยังได้แต่เขานั้นยอมเสียสละชีวิตของตนเองนะครับเพื่อแบบว่าปลุกใจนะครับให้เราหน่วยสำรวจคนอื่นมีกำลังใจนะครับในการที่จะไปตายเพื่อทำให้มนุษยชาติคนอื่นนั้นยังสามารถมีชีวิตเหลือรอดได้ก็เลยนับได้ว่าการเสียสละของเออร์วินครั้งนั้นนะครับเป็นการเสียสละชีวิตเพื่อคนอื่นโดยแท้จริงมาต่อที่คนที่2สำหรับมาเชลนะครับผู้ที่เป็นพี่ชายของแกเลียหรือให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือผู้ที่ครอบครองพลังไททันกรามก่อนหน้ายูมีสำหรับมาเชลนั้นผู้ครอบครองพลังไททันกลางก็คือรุ่นเดียวกับไรเนอร์เลยใช่ไหมล่ะครับซึ่งเขานั้นก็เป็นคนหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญด้วยที่ทำให้ไรเนอร์นั้นสามารถเป็นผู้ครอบครองพลังไททันเกราะได้นะครับด้วยความที่ว่าเขานั้นเป็นห่วงน้องชายของตนเองไม่อยากให้น้องชายของตนเองนั้นเป็นผู้สืบทอดพลังไททันตนนี้โดยเหตุการณ์การเสียสละของเขาเป็นเหตุการณ์นะครับวันที่นักรบมาเลนั้นบุกเข้ามานะครับที่เกาะพาราดีเพื่อทำการแย่งชิงพลังไททันบรรพบุรุษใช่ไหมล่ะครับซึ่งในตอนนั้นพวกเขามากันเนี่ยก็กำลังพักอ้างแรมกันอยู่แต่อยู่ดีๆนะครับมีไททันวิปริตตนหนึ่งนั้นนะครับได้ปรากฏตัวขึ้นและพุ่งไปนะครับจะเข้าไปกินไรเนอร์แต่มาเชลนั้นทำการผลักไรเนอร์ไปนะครับในท้ายที่สุดตนเองนั้นก็เลยถูกกินไปแทนจึงถือได้ว่านะครับเป็นการเสียสละครั้งยิ่งใหญ่เพื่อปกป้องเพื่อนของตนเองแล้วก็มาต่อที่คนที่3สำหรับมิเกะหนึ่งในหน่วยสำรวจนะครับที่มีความแข็งแกร่งลำดับที่2เลยนะครับของบรรดาหน่วยสำรวจทั้งหมดโดยเขาเป็นรองเพียงแค่รีไวล์เท่านั้นนะครับสำหรับเหตุการณ์การเสียสละของเขานั้นก็คือมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ไททันนั้นหลุดมานะครับเยอะแยะไปหมดเลยเขาจึงอาสาในการฉายเดี่ยวนะครับในการไปล่อไททันให้เพื่อให้หน่วยสำรวจคนอื่นนั้นสามารถไปแจ้งข่าวนะครับคนในกำแพงได้นะครับว่าในตอนนี้มีไททันหลุดเข้ามาซึ่งในท้ายที่สุดนะครับการเสียสละของเขานั้นนะครับจึงทำให้เขาต้องตายไปนะครับเพราะปรากฏว่ามีไททันสัตว์ป่าปรากฏตัวขึ้นและสั่งให้ไททันวิปริตนั้นทำการโจมตีใส่มิเกะนะครับก็จริงๆแล้วต้นเหตุเนี่ยมันมาจากการที่เขานั้นเสียสละในการล่อไททันไง จึงนับได้ว่ามิเกะก็เป็นตัวละครหนึ่งตัวเลยที่ตั้งใจจะเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องคนอื่น แล้วก็มาต่อที่คนที่4นะครับอันนี้ขอนับรวมเลยนะครับก็คือเป็นทีมหน่วยสำรวจของรีไวล์นะครับในซีซั่นที่ 1 หากใครติดตามอนิเมะไม่ว่าจะเป็นอัลโอนะครับเพตรานะครับเอิร์กแล้วก็ทางด้านของกุนเทอร์ซึ่งทั้งหมดนี้ยอมเสียสละชีวิตของตนเองเพื่อปกป้องเอเรนนะครับโดยแน่นอนไม่ใช่เป็นเพราะว่าพวกเขานั้นนะครับชื่นชอบในตัวของเอเรนหมายถึงว่าชอบนะครับในฐานะคนรักหรือแอบชอบแต่เป็นเพราะว่าเอเรนนั้นเป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่จะเป็นความหวังของมนุษยชาติจึงทำให้พวกเขานั้นนะครับก็เลยต้องปกป้องเอเรนนะครับให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้จนในท้ายที่สุดจากการปกป้องเอเรนไม่ให้ถูกไททันเพศหญิงนะครับในการจัดการลักพาตัวหรือฆ่าไปในตอนนั้นพวกเขาทั้งหมดนั้นจึงต้องเสียชีวิตไปจากการปกป้องนะครับแล้วก็เสียสละชีวิตเพื่อคนอื่นมาต่อที่คนต่อไปสำหรับครูฝึกซาดิสซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้นะครับจะเป็นเหตุการณ์ใน Attack on Titan ในซีซั่นสุดท้ายนะครับที่ฉายในปี 2022 โดยการที่ครูฝึกซาดิสของเรานั้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับถูกเหล่าบรรดาเด็กๆนะครับในการกระตืบไปแล้วแต่เหตุการณ์หลังจากนั้นไม่นานนะครับครูฝึกซาดิสนั้นได้ตามพวกของอามินไปแหละครับเพราะว่าเขาก็รู้สึกเป็นห่วงพวกของอามินและเขาเป็นคนที่เสียสละตนเองเพื่อทำการระเบิดท่าเรือนะครับไม่ให้พวกของฟล็อกนั้นสามารถตามนะครับไปสกัดกั้นอามินได้จึงนับได้ว่าเป็นการเสียสละชีวิตครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับเพราะหากไม่ได้นะครับครูฝึกซาดิสในการช่วยเหลือในคราวนั้นพวกของอามินนั้นก็คงจะไม่สามารถไปหยุดยั้งเอเรนได้แล้วก็มาต่อที่คนที่ 6สำหรับฟล็อกโดยเป็นเหตุการณ์ที่ฟล็อกนั้นนะครับก็คือตามเรือนะครับของพวกของอามินมาก็คือเกาะเรือมาเลยนะครับนึกว่ากัปตันอเมริกาหรือโกสกิโอเด้งโดยพี่แกนั้นตามมานะครับเพื่อสกัดกั้นไม่ให้พวกอามินนั้นไปยับยั้งเอเรนได้ซึ่งแน่นอนการกระทำทั้งหมดของเขานั้นนะครับเป็นการเสียสละชีวิตเพื่อชาวเกาะพาราดีทั้งหมดเลยเพื่อให้เผ่าพันธุ์ของตนเองนั้นมีชีวิตรอดให้ได้แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วนะครับเพราะการกระทำของพี่แกจึงถูกมิกาสานั้นทำการฆ่าไปนะครับเพื่อแบบว่าไม่ต้องมายุ่งกับพวกเธอจึงนับได้ว่านะครับเป็นการเสียสละครั้งยิ่งใหญ่ของฟล็อกเลยนะครับเพื่อคนอื่นและก็มาต่อที่คนที่ 7สำหรับฮันเนสลุงขี้เมานะครับที่เคยช่วยเหลือเอเรนไว้ตั้งแต่ซีซั่นแรกเลยนะครับตอนที่เอเรนนั้นจะไปช่วยเหลือแม่ของตนเองซึ่งเขานั้นนะครับนับได้ว่าเป็นคนหนึ่งเลยที่รักพวกของเอเรนนั้นเปรียบเสมือนเป็นลูกของตนเองเลยนะครับคือรักแล้วก็เป็นห่วงมาโดยเสมอโดยเป็นเหตุการณ์ที่ไรเนอร์กับเบลโทสนั้นทั้งสองคนนะครับจะแย่งชิงในตัวของเอเรนไปนะครับแล้วก็ฮันเนสนั้นช่วยเหลือเอเรนได้ทันเวลาและตอนนั้นนะครับไททันที่กินแม่ของเอเรนไปนะครับไททันไดอาน่าเนี่ยได้มาตรงนั้นพอดีนะครับลุงฮันเนสจึงปกป้องเอเรนกับมิคาสะนะครับสุดชีวิตเลยเพื่อทั้งสองคนนั้นสามารถมีชีวิตรอดได้แต่ลุงฮันเนสนั้นก็ไม่ได้มีฝีมือหรือความสามารถมากเพียงพอนะครับในการจัดการไททันไดอาน่าได้และในท้ายที่สุดแล้วเขานั้นต้องเสียชีวิตลงไปนะครับต่อหน้าเอเรนเลยจึงนับได้ว่าเป็นการเสียสละครั้งยิ่งใหญ่เลยของลุงคนหนึ่งนะครับที่ต้องปกป้องเด็กๆนะครับที่เขาเห็นมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับและเด็กพวกนี้นะครับเป็นเหมือนภาพความทรงจำนะครับอดีตที่แสนหวานของเขาเขาจึงจะต้องปกป้องเด็กคนนี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ และก็มาที่คนที่ 8 คนสุดท้ายเลยนะครับสำหรับฮันจีนะครับอีกหนึ่งเหตุการณ์สุดช็อก Attack on Titan เลย โดยเป็นเหตุการณ์นะครับที่พวกของอามินนั้นเนี่ยก็คือจะไปแย่งชิงนะครับเครื่องบินเล็กมานะครับเพื่อไปหยุดยั้งเอเรนนะครับและในตอนนั้นเองเหล่าไททันกำแพงนะครับที่เอเรนนั้นทำการสั่งนะครับให้ไปบุกขย้ำชาวโลกปรากฏตัวขึ้นพอดี โดยตอนแรกนั้นไรเนอร์นะครับอาสาตนเองในการที่จะปกป้องนะครับทุกคนก็คือทุกคนไปก่อนเดี๋ยวเขานั้นจะยับยั้งเอง แต่ว่าฮันจีนะครับก็เสนอตนเองในการปกป้องคนอื่นแทนนะครับก็เหมือนกับว่าตนเองนั้นจะเป็นคนยับยั้งนะครับการมาของพวกไททันกำแพงเอง และคนอื่นนั้นสามารถนะครับขึ้นเครื่องบินเล็กและหนีไปได้นะครับแล้วก็อันจีนั้นก็เลยต้องเสียสละชีวิตตนเองนะครับไปอย่างน่าเศร้าเลยนะครับแน่นอนแหละว่ามนุษย์คนหนึ่งนั้นจะสามารถต่อกรไททันขนาดนั้นได้เป็นเรื่องที่มันยากสุดๆอยู่แล้ว แต่ก็นับได้ว่าเป็นการอุทิศดวงใจของเขานะครับเพื่อหน่วยสำรวจแล้วก็เพื่อนะครับคนในกำแพงในตอนท้ายที่สุดข้อทั้งหมดนี้นะครับเป็น 8 บุคคลหลักๆในเรื่องนะครับที่เสียสละชีวิตตนเองนะครับเพื่อคนอื่นนะครับไม่ได้เพื่อตนเองเลย คือบางคนนั้นจะเห็นว่านะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อภารกิจของตนเอง แม้ว่าคนอื่นจะมองว่าเป็นคนที่โหดร้ายสุดๆเลย แต่ทุกการกระทำของเขานั้นล้วนแล้วแต่เป็นการกระทำนะครับเพื่อคนอื่นทั้งสิ้นเลย และคนอื่นนั้นก็จะมาเห็นค่าของเขาในภายหลังและเพื่อนๆคิดว่าตัวละครตัวไหนที่เสียสละชีวิตตนเองนะครับเพื่อคนอื่นมากที่สุดเลยในเรื่อง Attack on Titan ก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้เลยนะครับจริงๆแล้วจะนับเอเรนด้วยก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมเอา 8 คนมานะครับที่มันแตกต่างบ้างละกันเนาะเพราะเรานั้นก็มักจะเอาตัวละครหลักๆ ในเรื่องนะครับมานำเสนอทุกคนนะครับก็หวังว่านะครับวันนี้เนี่ยก็จะมีความแปลกใหม่นะครับไม่ได้เอาแบบว่าพระเอกอย่างเดียวเนาะในการมานำเสนอหวังว่าทุกคนนั้นจะชอบสำหรับคลิปนี้ และเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับในช่องของผมฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ